นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมออกนอกพื้นที่อีกจักตอนหนึ่งครับเพื่อไปนำฮอยอารยธรรมทางด้านประวัติศาสตร์ ในแถบถิ่นภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนก็ว่าได้ ซึ่งอยู่บ่ไกลบ่ไกลเป็นเขตรอยต่อภาคอีสานเฮานี่แหละครับ เมืองโบราณแห่งนี้ก็คือเมืองศรีเทพนคร ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองศรีเทพประกอบด้วยเมืองในเมืองนอก ภายในเมืองมีลักษณะเป็นที่ราบร่อนลุกคืน มีสาน้ำหนองน้ำปรากฏอยู่ทั่วบริเวณ ส่วนเมืองนอกเป็นเมืองที่ลาดเชิงเขา จากทางด้านทิศตะวันออกมาด้านทางทิศตะวันตก ปัจจุบันเมืองโบราณสถานในเขตเมืองใน ได้รับการขุดค้นตกแต่งและบูรณะเกือบทั้งหมดแล้ว ภายในเมืองบ่มีบ้านเฮือนประชาชนคนในพื้นที่เข้ามาอยู่อาศัย ส่วนฝ่ายทางเมืองนอกนั้นมีพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ยังบ่ได้ทำการขุดค้นหรือว่าตกแต่งบูรณะ ก็มีครัวเฮือนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เข้ามาใส่สอยประโยชน์ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในบริเวณบางพื้นที่ สำหรับพื้นที่รอบเมืองศรีเทพเดิมนั้นกะเป็นป่าโป่ง แต่ว่าปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เมืองโบราณศรีเทพอยู่ในเขตที่สูงของภาคกลางลักษณะทั่วไปเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน ว่างโตถอดแนวยาวจากทางด้านทิศเหนือไปทางทิศใต้เริ่มตั้งแต่จังหวัดเลยเพชรบูรณ์สระบุรีและก็ทางใต้ของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกะมีเนินเขาต่อเนื่อง ข่ายล่อนลูกคืนสลับกับภูเขาสูง เทือกเขาสำคัญก็คือเทือกเขาเพชรบูรณ์อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองศรีเทพ เมืองศรีเทพเป็นเมืองโบราณที่ถูกค้นพบค้นพ้อโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และก็ได้มีการสันนิษฐานชื่อของเมืองว่าชื่อเมืองศรีเทพ โดยมีหลักฐานจากเอกสารพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระราชหัตถเลขาว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ มีพื้นที่ราว สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่ ลักษณะเป็นเมืองแฝดซ้อนกันสองเมืองอื่นว่าเมืองในกับเมืองนอก พื้นที่เมืองกะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ รูปร่างกลม โบราณสถานที่สำคัญและก็มีขนาดใหญ่ก็คือ ปางศรีเทพปางสองพี่น้องเขาข้างใน แล้วก็มีโบราณเล็กๆน้อยๆอีกมากมายกระจัดกระจายอยู่ราวสี่สิบห้าหม่อง มีสระน้ำและก็หนองน้ำอยู่ราวเจ็ดสิบบ่อที่สำคัญคือสระปางอยู่ทางด้านทิศเหนือกับปางศรีเทพ ส่วนเมืองนอกอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองในมีพื้นที่ราว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่ มีโบราณสถานขนาดเล็กอยู่ประมาณห้าสิบสี่แห่ง มีสระขวัญเป็นสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ถัดไปทางทิศเหนือ นอกจากนี้นอกเมืองศรีเทพก็ยังมีโบราณสถานกระจัดกระจายเรียงรายอยู่อีกห้าสิบแห่ง ที่สำคัญก็คือโบราณสถานเขาข้างนอกปางฤาษีกลุ่มโบราณสถานเขาข้างเกาะแก้ว แล้วก็โบราณสถานที่ถ้ำเขาธรรมรัตน์ ซึ่งเป็นโบราณสถานแห่งเดียวที่ตั้งอยู่เทิงภูเขา สำหรับพัฒนาการของเมืองศรีเทพนั่น บริเวณเมืองโบราณศรีเทพได้พบพ้อหลักฐานโบราณคดีค่อนข้างหนาแน่น บ่งชี้ว่ามีชุมชนตั้งอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ห้าถึงเจ็ดหรือประมาณ สองพัน กว่าปีมาแล้ว เป็นชุมชนที่หูจักใส่เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเหล็ก มีประเพณีการฝังศพสัมพันธ์กับแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่ได้พบได้พ้อในกลุ่มลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสักต่อเนื่องจนราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ได้มีการพัฒนาจากชุมชนขนาดเล็กขนาดน้อยระดับหมู่บ้านจนเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีการสร้างบ้านสร้างเมืองและก็มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ซึ่งก็ได้แก่เมืองในที่มีรูปผังเมืองเป็นวงกลม หลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่าเป็นสมัยที่มีความเกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมเขมรรุ่นแรกๆหรือว่าสมัยเจนละและกะวัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งได้ผสมผสานกันจนเกิดลักษณะศิลปกรรมที่มีรูปแบบเฉพาะโต จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ชุมชนที่เมืองศรีเทพก็ได้รับเอาวัฒนธรรมเขมรแทนที่วัฒนธรรมทวารวดีที่เสื่อมลง การขยายเมืองออกไปเป็นเมืองนอกก็คือสิแม่นเกิดขึ้นในระยะนี้ มีโบราณสถานที่สำคัญกำหนดอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่สิบหกคือปางศรีเทพและกับปางสองพี่น้อง ซึ่งได้มีร่องรอยการเปลี่ยนแปลงเทวาลัยในศาสนาฮินดูทั้งสองแห่งนี้ ให้เป็นวัดพุทธในพระพุทธศาสนามหายานในช่วงตอนต้นพุทธศตวรรษที่สิบแปดตรงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ต่อมาบ่โดนสันนิษฐานว่าเมืองศรีเทพได้ถูกทิ่มฮ้างจากเกิดโรคระบาด เนื่องจากบ่พบพ้อหลักฐานการอยู่อาศัยในชั้นดินหลังพุทธศตวรรษที่สิบเก้าลงมา ฝ่ายทางด้านศาสนาและความเชื่อในเมืองศรีเทพจากหลักฐานต่างๆที่พบพ้อ สันนิษฐานว่าได้รับเอาทั้งพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทและกมหายานตลอดถึงศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายและกะไวษณพนิกายเป็นที่ยอมรับนับถือของกลุ่มคนในบริเวณเมืองศรีเทพ ศาสนาพุทธได้พบหลักฐานที่เมืองศรีเทพตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ซึ่งได้แก่พระพุทธรูปอินเดียแบบคุปตะที่โบราณสถานเขาข้างใน จารึกคาถายี่ธรรมา และกะโบราณสถานทวารวดีหลายแห่ง หลักฐานที่เขาข้างในอาจสิสะท้อนให้เห็นว่าราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ สิบห้า พุทธศาสนามหายานยังคงรุ่งเรืองแทนที่พุทธศาสนาเถรวาทเดิมโดยหลักฐานก็คือพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ซึ่งมีอายุอยู่ราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ ต่อมาในพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ดกะยังคงมีการนับถือพระพุทธศาสนา อยู่คู่กับศาสนาฮินดูซึ่งก็ได้มีหลักฐานว่ามีการนับถืออย่างเด่นชัดในระยะนี้นั่นก็คือพระพุทธรูปปูนปั้นรูปแบบศิลปะเขมรแบบปาปวนที่เขาข้างใน และก็ในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดเมืองศรีเทพระยะนี้ก็ยังคงดำรงนับถือพระพุทธศาสนามหายานแบบที่นิยมในเขมรสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแทนที่ศาสนาฮินดู เนื่องจากได้พบพ้อร่องรอยการฝังรูปเคารพในศาสนาฮินดู ส่วนศาสนาฮินดูก็ได้พบพ้อหลักฐานการนับถือศาสนานี้อย่างแพร่หลายอยู่ที่เมืองศรีเทพในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด โดยได้พบพ้อศิลาจารึกอักษรขอมภาษาสันสกฤตและกะภาษาขอม หลักฐานโบราณสถานที่สำคัญก็คือปางสองพี่น้องปางศรีเทพและกับปางฤาษี เขาข้างนอกตั้งอยู่นอกเมืองที่บ้านสับปือห่างออกไปจากเมืองทางทิศเหนือประมาณสองกิโลเมตร เป็นสื่อที่ชาวบ้านเอิ้นกันแต่ดั้งแต่เดิมเพราะมีรูปร่างคล้ายเนินเขาสูงเชื่อว่ามีทรัพย์สมบัติและก็อาวุธอยู่ภายใน อีกทั้งในเขตเมืองโบราณศรีเทพมีโบราณสถานลักษณะคล้ายภูเขาเอิ้นว่าเขาข้างใน โบราณสถานเขาข้างนอกเป็นศาสนสถานเนื่องในพระพุทธศาสนาประเภทสถูป ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ด้วยศิลาแลง ขนาดกว้างด้านละหกสิบสี่เมตรสูงจากฐานถึงยอดประมาณยี่สิบเมตรด้านบนก็ด้วยอิฐ สภาพชำรุดทรุดโทรม กำหนดอายุในการสร้างราวสมัยวัฒนธรรมทวารวดี ถือเป็นโบราณสถานศิลปกรรมทวารวดีขนาดใหญ่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย จากการขุดแต่งเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้พบพ้อโบราณวัตถุสำคัญคือพระพุทธรูปศิลปะทวารวดี เป็นหินทรายประทับยืนปางแสดงธรรมขนาดกว้าง สิบหก เซนติเมตรสูง ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ปางฤาษีกะตั้งอยู่ภายในวัดป่าสะแก้วนอกกำแพงเมืองศรีเทพด้านทิศเหนือ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมปางประธานเป็นแบบศิลปะขอมก่ออิฐบ่สอปูน คล้ายคลึงกับเทวสถานปางแขกในเขตอำเภอเมืองลพบุรี สันนิษฐานในการสร้างคือสิอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบหก ปัจจุบันองค์ปางประธานได้รับการบูรณะดัดแปลงจนผิดรูปแบบเดิมเนื่องจากเคยถูกจับจองเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐาน กรมศิลปากรได้ขุดตกแต่งบูรณะเมื่อช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้พบพ้อแนวฐานกำแพงแก้วกลุ่มอาคารศิลาแลงทั้งด้านหน้าและกระด้านทิศใต้ของปางประธาน มีชิ้นส่วนประดับสถาปัตยกรรมทับหลังหินทราย ได้พบพ้อจารึกอักษรขอมจำนวนแปดบรรทัด ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการอ่านหรือว่าแปลของกรมศิลปากร แล้วก็ได้พบพ้อโบราณวัตถุประเภทอื่นๆบ่ว่าสิเป็นประติมากรรมรูปศิวลึงแล้วกะโคนนทิ ส่วนสระน้ำหรือว่าหนองน้ำที่สำคัญที่ได้ปรากฏอยู่ในบริเวณนั้นก็คือสระปาง เป็นสระน้ำที่มีความสำคัญและก็มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นรูปหนองน้ำสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขอบหนองขอบสระถือกุด้วยศิลาแลง ตั้งอยู่ภายในเมืองศรีเทพทางด้านทิศเหนือของปางศรีเทพ และก็สระขวนซึ่งเป็นสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งอยู่ตรงกลางค่อนข้างไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองนอกขอบสระก็สิเป็นขั้นดินสูง และก็หนองสองห้องซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองนอกเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม สระแก้วกะตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือนอกกำแพงเมืองนอกก็ขอบสระเป็นขั้นดินสูงคล้ายกับสระขวน ทางฝั่งด้านบนขั้นดินกะปรับเป็นที่ราบ ในจารึกที่ปรากฏในเมืองศรีเทพได้พบพอว่าเป็นทั้งอักษรปลวะและกหลังปลวะกำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงสิบสี่ ที่เป็นอักษรขอมนั่นราวพุทธศตวรรษที่สิบห้าถึงสิบหกแล้วกะ อักษรจีน จารึกเมืองศรีเทพที่อ่านและกะแปลแล้วทั้งสิบหลักได้แก่จารึกเมืองศรีเทพ จารึกบ้านวังไผ่ จารึกเยธรรมาเมืองศรีเทพ จารึกบนฐานประติมากรรม จารึกโบราณสถานหมายเลขศูนย์เก้าเก้าหก จารึกบนพระพิมพ์ดินเผาบ้านหนองสวงจารึกบ้านหนองไม้สอ จารึกปางสองพี่น้องหนึ่งกับสอง จากจารึกเมืองศรีเทพได้กล่าวถึงผู้นำคือพวกฤาษีและกับผู้มีอำนาจทางการเมืองว่า ผู้เป็นใหญ่ในปรวะทั้งสอง และกจารึกบ้านวังไผ่ ได้ชี้ชัดว่าระบบกษัตริย์มีเกิดขึ้นแล้วที่เมืองศรีเทพแล้วก็อาจมีความสัมพันธ์กับทางอินเดียจากภายนอก โดยมีพระนามของกษัตริย์ลงท้ายด้วยวรมันคือกันกับกษัตริย์ของเจนละสมัยนั้น หลักฐานจารึกที่พบได้สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองศรีเทพในสมัยโบราณที่ได้รับการถ่ายทอดจากแหล่งอารยธรรมภายนอกในช่วงเวลานั้น นับตั้งแต่กลุ่มวัฒนธรรมอินเดียโบราณกลุ่มวัฒนธรรมทวารวดีเจนละ จนถึงวัฒนธรรมเขมรโบราณ สำหรับจารึกบนพระพิมพ์ด้านหน้าใส่อักษรปรวะด้านหลังใส่อักษรจีนซึ่งเป็นการพบพ้ออักษรจีนในวัฒนธรรมทวารวดีเทื่อแรก แต่อย่างใดก็ตามพระพิมพ์เป็นสิ่งที่เคลื่อนย้ายได้จังอาจบ่แม่นของที่เฮ็ดขึ้นทำขึ้นที่เมืองศรีเทพ แต่สิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้จากพระพิมพ์ชิ้นนี้นั่นก็คือการเป็นชุมทางของนักบวชหรือนักเดินทางของเมืองศรีเทพ โบราณวัตถุในศาสนาฮินดูก็ได้แก่เทวรูปหินทรายพระวิษณุสวมหมวกทรงกระบอก รูปกฤษณะโควัฒนะ กำหนดอายุในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เทวรูปพระอาทิตย์กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ซึ่งได้พบพ้อหลายที่เมืองศรีเทพ จังสันนิษฐานว่าที่เมืองศรีเทพมีลัทธิบูชาพระอาทิตย์ โดยพระวิษณุบางองค์มีลักษณะพิเศษคือสวมหมวกแปดเหลี่ยมนุ่งโจงกระเบนสั้นบ่มีเครื่องยึดระหว่างพระกรและพระเศียร อาจเอิ่นได้ว่าเป็นแบบสกุลสร้างศรีเทพ เนื่องจากได้นำลักษณะเทวรูปแบบศิลปะต่างๆมาผสมผสานกันจนเกิดเป็นลักษณะของตนเอง นอกจากนี้ก็ยังได้พบพ้อศิวลึงหลายองค์มีขนาดหลากหลาย ส่วนใหญ่ก็ได้พบพ้ออยู่ที่ปางสองพี่น้องและก็ปางศรีเทพ ซึ่งกำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดคือกันกับฐานโยนี และก็ยังได้พบพ้อประติมากรรมรูปทวารบาลผู้นนทิ ทับหลังซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สมบูรณ์ที่สุดได้พบพ้ออยู่ที่ปางสองพี่น้องเป็นรูปอุมามเหสวน กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่ปางองค์น้อยปางสองพี่น้อง ส่วนชิ้นที่บ่สมบูรณ์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหง และกาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา กำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบเจ็ดตรงกับศิลปะคั่ง โบราณวัตถุในศาสนาพุทธกะได้แก่พระพุทธรูปปูนปั้นพระพุทธรูปดินเผาพระพุทธรูปหินสำริดและกะพระพิมพ์ดินเผาเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ได้จากโบราณสถานเขาข้างในและกะโบราณสถานขนาดเล็กอีกหลายแห่งกำหนดอายุในศิลปะทวารวดีพุทธศตวรรษที่สิบสองถึงสิบหก นอกจากนี้ก็ยังได้พบพ้อพระโพธิสัตว์สำริดและกับปูนปั้นหลายองค์ ที่โบราณสถานเขาข้างใน ภาพสลักบนผนังถ้ำธรรมรัตน์มีสลักพระพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร กำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ ธรรมจักรศิลาสมัยทวารวดีขนาดใหญ่ ว่างอยู่ด้านหน้าเขาข้าง โดยบ่ทราบตำแหน่งเดิมที่แน่ชัดแต่มีผู้เว้าผู้เล่าว่าได้นำไปจากโบราณสถานเขาข้างนอก สำหรับภาพปูนปั้นที่โบราณสถานเขาข้างในเป็นภาพปูนปั้นรูปบุคคลรูปสัตว์รูปพันธุ์พฤกษา กำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ สร้างขึ้นภายในวัฒนธรรมทวารวดี โบราณวัตถุที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ได้พบพ้อกับมีภาชนะดินเผาขวนหินกระเทาะขวนหินขัด กำไลหิน ดินเผาลูกปัดแก้วตาประทับ อาวุธและก็เครื่องไม้เครื่องมือ ที่เป็นโลหะซึ่งกำหนดอายุอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ถึงสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น ส่วนใหญ่กะได้พบพ้อรวมกันกับแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งฝังศพเช่นแหล่งโบราณคดีที่บ้านหนองแดงแหล่งโบราณคดีที่บ้านกุดตะแรวหิมแม่น้ำป่าสักในเขตอำเภอศรีเทพและกะภายในเมืองโบราณศรีเทพ นอกจากนี้ก็มีการอ้างอิงเรื่องแรงงานการบริโภคและการผลิตของคนในชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ในลุ่มแม่น้ำชีตอนบน ตีความได้ว่าเมืองศรีเทพมีประชากรอยู่อาศัย สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คน ใช้เวลาประมาณ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด มื้อในการขุดคูเมืองใน ใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยสิบสาม มื้อในการขุดคูเมืองนอก ประชากรศรีเทพมีการบริโภคหรือว่ากินข้าวร่วม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งเมืองศรีเทพสามารถผลิตข้าวได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบแปด กิโลกรัม ดังนั้นจึงมีความต้องการข้าวในการบริโภคภายในเมืองอีกราว สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม ซึ่งก็คือสิได้จากพื้นที่นอกเมืองโบราณศรีเทพที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำป่าสักและกะแม่น้ำสาขาหรือทางด้านทิศเหนือและกะทิศใต้ซึ่งมีการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้ ครับพี่น้องอันนี้คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองศรีเทพที่ทางกรมศิลป์หรือทางโบราณคดีเพิ่นได้บันทึกข้อมูลไว้ แล้วใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้อง เพื่อเป็นเกร็ดสาระทางด้านประวัติศาสตร์ ได้นำเสนอได้เว้าได้เล่าสู่พี่สู่น้องแล้วกะ สิอำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ